สวัสดีครับ ผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับศึก Money in the Bank 2023 โดยสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของศึกนี้ก็คือแมตช์ที่มีชื่อเดียวกันนั่นแหละครับ ซึ่ง 2 นักมวยปล้ำที่กลายเป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ประจำปีนี้ก็คือ Damian Priest และ Iyo Sky ครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า Money in the Bank คือแมตช์ไต่บันไดหลายเส้า หมายความว่า WWE มีตัวเลือกเพียบเลย ในการจะจิ้มว่าใครควรเป็นผู้ชนะ ซึ่งปรากฏว่า Damian Priest กับ Iyo Sky ก็คือ 2 ผู้ชนะตามที่บอกไป คำถามก็คือทำไมต้องเป็น 2 คนนี้ 2 คนนี้มีภาษีดีกว่านักมวยปล้ำคนอื่นตรงไหน นี่คือคำถามที่จะลองมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ และนี่คือ 6 เหตุผลที่ทำให้ Damian Priest และ Iyo Sky กลายเป็นผู้ชนะของแมตช์ Money in the Bank ครับ อาจทำให้แก๊ง Judgment Day วงแตกได้เลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นทันที นับตั้งแต่ที่ Damian Priest กลายเป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ในช่วงต้นรายการ ก็คือความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นกับแมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทระหว่างเซธโรลินกับฟินแบลเลอร์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับ โดยฟินนั้นมุ่งมั่นตั้งใจที่จะชำระแค้นเซธให้ได้ หลังจากที่คับแค้นใจมานานถึง 7 ปีเต็มๆ ดูผ่านๆก็เหมือนว่ากระเป๋า Money in the Bank ของ Damian Priest จะส่งผลแค่เฉพาะเซธที่กำลังเป็นแชมป์ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองกันให้ลึกเนี่ยกระเป๋าใบนี้มันก็มีผลต่อฟินเช่นเดียวกันนะครับ เพราะถ้าระหว่างที่แมตช์ชิงแชมป์กำลังดำเนินไป แล้วอยู่ๆ Damian Priest ก็ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย ก็มีโอกาสสูงมากเลยนะครับ ที่จะทำให้ฟินต้องกินแห้วชวดการเป็นแชมป์ในแมตช์นี้ และในแมตช์ชิงแชมป์ที่เกิดขึ้น ทีมงานก็เริ่มหยอดความตึงเครียดภายในแก๊ง Judgment Day ที่มาจากฝีมือของกระเป๋าใบนี้ให้พวกเราได้เห็นกันแล้วนะครับ เมื่อ Damian Priest เดินออกมาทำให้ฟินในเสียสมาธิ ส่งผลให้เซธเป็นฝ่ายชนะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ซึ่งบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแค่สเต็ปแรกของความขัดแย้งภายในแก๊ง Judgment Day เท่านั้นครับ ปั้น Damian Priest ให้เป็นอาธรรมเบอร์ใหญ่ แน่นอนครับว่า LA Knight คือนักมวยปล้ำตัวเต็งที่จะกลายเป็นผู้ชนะของแมตช์ Money in the Bank ที่ผ่านมา โดยเสียงเชียร์ในสนามวันนั้นก็คือสิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ดี ว่าแฟนๆจำนวนไม่น้อยเนี่ยอยากให้นักมวยปล้ำรายนี้เป็นผู้ชนะมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่า WWE ในตอนนี้ไม่ได้มีความต้องการที่จะสร้างซุปตาแบบที่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆแล้วครับ ในทางกลับกันถ้าสมาคมกำลังต้องการสร้างคนที่แฟนๆพร้อมใจกันยี้มากกว่า ถ้าเป็นแบบนั้น Damian Priest ก็คือคนที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุด นอกจากการเปิดศึกที่น่าสนใจกับฟินแบลเลอร์ตามที่บอกไป หลังจากนั้นทีมงานยังสามารถประกบแมตช์เดือดๆให้ Damian Priest ในฐานะอาธรรมตัวเอได้อีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับนักมวยปล้ำธรรมะเบอร์ใหญ่สักคนหนึ่งหรือการใช้กระเป๋าเพื่อกระชากแชมป์มาจากขวัญใจคนดูอย่างเซธโรลิน เหล่านี้คือเนื้อเรื่องเจ๋งๆที่รอให้เกิดขึ้นหลังการเป็น Mister Money in the Bank ของ Damian Priest ล้างอายเหตุการณ์ของออสติน เทอรี่ คิดว่าทุกคนน่าจะจำเหตุการณ์การเป็น Mister Money in the Bank ที่อายุน้อยที่สุดของออสติน เทอรี่เมื่อปีที่แล้วกันได้ใช่ไหมครับ ว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่น่าผิดหวังมากแค่ไหน กับการเอากระเป๋าที่ได้มาไปใช้งานแบบไม่เข้าท่ากับแชมป์ US แถมยังทำไม่สำเร็จต่างหาก สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ WWE จำเป็นต้องรีบล้างภาพทวงคุณค่าของกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาให้เร็วที่สุด เพราะนี่คือกระเป๋าที่มีความสำคัญถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตนักมวยปล้ำชื่อดังหลายคนมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าโจทย์ของสมาคมคือแบบนั้น Damian Priest ก็คือคำตอบที่ play safe ที่สุด เมื่อ Damian Priest ได้เป็นเจ้าของกระเป๋า สิ่งที่การันตีได้เลยว่าเป็นข้อดีที่จะเกิดขึ้นแน่ๆ ก็คือจะมีเนื้อเรื่องเจ๋งๆที่น่าติดตามหลังจากนั้นตามที่บอกไป รวมถึงนี่คือคนที่ดูดีมีทรงมากที่สุด จากทั้ง 7 คนในแมตช์นะครับ ในการใช้กระเป๋าและประสบความสำเร็จ และนี่คือเหตุผลทั้งหมดของ Damian Priest นะครับ ต่อไปจะเป็นเหตุผลทางฝั่ง Iyo Sky บ้าง Iyo Sky คือตัวเลือกที่ดีที่สุด แมตช์ Money in the Bank ของนักมวยปล้ำหญิงปีนี้ประกอบด้วยนักมวยปล้ำทั้งหมด 6 คนนะครับ ซึ่ง Iyo Sky ก็คือตัวเลือกในการเป็นผู้ชนะที่ดีที่สุด เมื่อพิจารณาในมุมที่ว่านี่คือนักมวยปล้ำที่กระหายความสำเร็จมากกว่าใครเพื่อน เพราะไม่ว่าจะเป็นเบกกี้ลินเบลลี่หรือว่าทริช สตราตัสเหล่านี้คือนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่ที่ประสบความสำเร็จจนนับแชมป์ไม่หวาดไม่ไหวนะครับ จากเหตุผลที่ว่ามาทำให้ตัวเลือกเหลือเพียงแค่เซเลนาเวกาโซอีสตาร์กและ Iyo Sky เท่านั้นที่ควรเป็นผู้ชนะใช่ไหมครับ และเมื่อมองว่าใน 3 คนนี้เนี่ยใครคือคนที่มีประสบการณ์และดีกรีที่ดีที่สุด Iyo Sky ก็คือคนที่โดดเด่นกว่าใครครับ ทั้งผ่านการปล้ำในค่ายหลักมามากกว่า แถมยังเป็นคนเดียวใน 3 คนนี้ด้วยที่เคยเป็นแชมป์หญิงของ NXT มาแล้ว นอกจากนี้เหตุผลที่สำคัญที่สุด นั่นก็เพราะว่า Iyo Sky คือคนที่แฟนๆเอาใจช่วยให้กลายเป็นเจ้าของกระเป๋าในปีนี้มากที่สุด มีความเกี่ยวพันกับแชมป์หญิงทั้งสองคนในปัจจุบัน ว่ากันที่แชมป์หญิงของ SmackDown อย่างอาสุกะก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า Iyo Sky กับอาเจเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นเหมือนกัน หมายความว่าทั้งคู่มีประวัติเกี่ยวพันกันมานมนานตั้งแต่สมัยขึ้นปล้ำที่ญี่ปุ่น โดยทั้งสองคนเคยไฟกันมาแล้วตั้งแต่ปี 2008 นู่นเลย แต่สำหรับที่ NXT เนี่ยไทม์ไลน์ของทั้งคู่เหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอกัน ส่วนในค่ายหลัก Iyo Sky กับอาเจเคยมีโอกาสได้ไฟกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ได้น่าสนใจมากนัก และที่สำคัญคือทั้งสองคนยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอกันแบบตัวต่อตัวใน WWE เลย ดังนั้นถ้าได้เจอกันเมื่อไหร่ เอาแค่ขึ้นมายืนเถียงกันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็น่าจะดุเดือดไฟแลบแล้วจริงไหมครับ ส่วนทางฝั่งเรียริปลีย์เนี่ย Iyo Sky ก็เคยไฟในสมัยที่อยู่ NXT มาแล้วนะครับ ดังนั้นถ้า rematch ของทั้งสองคนจะเกิดขึ้นอีกครั้งในค่ายหลัก ก็ดูจะเป็นแมตช์ที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นศิลปินเดี่ยว นับตั้งแต่กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในศึก SummerSlam 2022 พร้อมก่อตั้งแก๊ง Damage Control ขึ้นมาเนี่ย หลังจากนั้น Iyo Sky ก็ขึ้นปล้ำในฐานะคู่แท็กทีมกับดาโกต้าไคมาแทบจะตลอดเลยนะครับ และทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จใช้ได้ทีเดียว จากการเป็นแชมป์แท็กทีมร่วมกัน 2 สมัย แต่ล่าสุดดาโกต้าไคก็บาดเจ็บจนต้องพักยาวไปแล้วนะครับ นั่นทำให้ Iyo Sky ต้องหันมาปล้ำเดี่ยวมากขึ้น ควบคู่กับการจับคู่กับเบลลี่บ้างในบางที จริงๆ แล้ว Iyo Sky คือนักมวยปล้ำที่ขึ้นปล้ำแบบเดี่ยวได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะสมัยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่า NXT ก็ตาม ดังนั้นเมื่อการลุยลีกแท็กทีมดูเหมือนจะถึงทางตัน รวมถึงน่าจะอิ่มตัวด้วยเนี่ย การให้ Iyo Sky กลายเป็นผู้ชนะของแมตช์ Money in the Bank และใช้จังหวะนี้ย้ายมาเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวไปด้วยเลยเนี่ย ก็ดูจะเป็น timing ที่เหมาะเหม็งทีเดียวนะครับ และนี่คือ 6 เหตุผลที่ทำให้ Damian Priest และ Iyo Sky กลายเป็นผู้ชนะของแมตช์ Money in the Bank ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ สเต็ปแรกผ่านไป หมายถึงการได้เป็นเจ้าของกระเป๋านะครับ สเต็ปต่อไปก็คือการลุ้นกันต่อว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้เนี่ยของกระเป๋าทั้ง2ใบจะออกมาเจ๋งแค่ไหน และสุดท้ายท้ายสุด นักมวยปล้ำทั้ง2รายจะใช้กระเป๋าสำเร็จหรือเปล่า เหล่านี้คือเรื่องที่ต้องมาลุ้นและเอาใจช่วยกันต่อยาวๆนะครับ ทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับผู้ชนะทั้ง2คนยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ